สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลวันนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารอชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับเสาร์วัน อังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้คึกคักพี่น้องแน่นคึกคักแห้งพี่น้องสายควายโดยเฉพาะนายฮ้อยจากเวียดนามเพิ่นพี่น้องซื้อกันเบิ่งพี่น้องสีเต็มเลยพี่น้องเนาะสีเต็มเลยนะซื้อดีครับพี่น้องซื้อดีแต่ว่าราคาต่อรองหลายเด้พี่น้องต่อรองผู้ใดบ่ทันก็ต้องเสียเหลี่ยมเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเพราะฉะนั้นนายฮ้อยไทยต้องสู้เพิ่นพี่น้อง <laughs> ฉีดสีก็เร็วต่อก็หลายพี่น้องอ่ะราคาควายไทยบ่ทันขยับเด้พี่น้องแต่ว่าราคาควายอยู่เวียดนามเพิ่นว่าแพงคักเนาะพี่น้องเนาะนี่คือได้ยินมาค่ะบ้านสว่างชาแนลสิพารอชมว่าราคามื้อนี้ฮ้อยเวียดเพิ่นสิให้ขยับขึ้นแน่บ่เพิ่นเอาไปขายได้กำไรหลายเพิ่นสิให้เฮาแน่บ่เนาะพี่น้องเนาะราคาสิเป็นจังไดคอยชมเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะอ่ะไปรอชมคลิปที่2ควายงามหลายเด้พี่น้องจะไปสายนอกสายควายงามสายควายเลี้ยงเนาะพี่น้องเพิ่นผูกไว้ทางนอกเดี๋ยวสิไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เผือกน้อยผู้ใดเนาะเพิ่นผูกไว้พี่น้องปากเผือกน้อย แขนๆเทิงเผือกเทิงแคะอ่ะ เจ้าของเพิ่นผูกไว้บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเบิ่งควายงามเพิ่นของห้อยโอ่งบ่ตัวนี้พี่น้องอ้าว อ่ะแม่ลูกกันบ่นี่ ของผู้ใดเนาะนี่เพิ่นผูกไว้แม่ลูก ลูกแม่ของนายห้อยบ่ บ่ครับโอ้ของผู้ใดห้อยโอ่งบ่เนาะ แม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้องควายแม่งามคักของห้อยใดเนาะนี่
ของหนูนี่ล่ะอ้าย
บ่โอ้ขออนุญาตครับผมลูกแม่เด้เนาะ
ลูกแม่
ลูกแม่พี่น้องงามงามสีสันเหลืองอุยหุยเขาเอิ้นมาแต่4 เดือนเนาะ เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแม่งามงามวงเขางามคักวงเขาเพิ่นพี่น้อง สูงเท่าไหร่คือแม่เพิ่นเนอะ137บวกพี่น้อง137 138แต่137นี่บวกเลยพี่น้องเบิ่งย่างว่าล่ะแม่พันธุ์จ่ายลูกงามงามพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกแม่เพิ่น พูดอ่ะ ท้องสำเภาท้องอ่างดีพี่น้องแม่เพิ่นเขาวงเขาขั้นซ้อนลูกสาวงามพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นได้ดี การจ่ายลูกงามแข้งขาดีครับลูกสาวเพิ่นพี่น้องพูดแม่เพิ่นงาม สูง137บวกได้พี่น้องบวกอ่ะบวกเนี่ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นเต็มๆพี่น้องเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
52,000
52เนาะ52เพิ่นเปิดไว้พี่น้องนี่52เพิ่นมาจากไสหึ
101จ้ะ
ร้อยเอ็ดเฮาเนาะ จากร้อยเอ็ดพี่น้องเห็นหน้าเพิ่นประจำได้บ่ได้ถามชื่อถามเสียงเพิ่นเพิ่นห้อยหยังก็คือ
อุจ้ะ
ห้อยอุเนี่ยห้อยอุ โอ้ยตะจีกระทายเพิ่นประจำห้อยอุ ห้อยอุเพิ่นได้มาแม่ลูกลูกแม่งามงามพี่น้อง แม่เพิ่นสวยเด้พี่น้องแม่เพิ่นวงเขางามงาม
เลี้ยงง่าย
เนาะเป็นตาเลี้ยงง่ายพุ่นการจ่ายลูกเพิ่นพี่น้องลูกงามงาม
ไปจั่งซั้นล่ะเพิ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
เคยไปมาก็ขึ้นมา
เดี๋ยวกลับมาให้แม่เพิ่น50 50หยังกันล่ะ
52,000
52เพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
063
063
580
580
8339
8339ห้อยอุร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นได้ควายแม่ลูกลูกแม่งามงามมาฝากพี่ต่อน้อง
ไม่ยัง
ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดขอบคุณหลายๆเด้อมันๆครับผม แม่ลูกนี่ของผู้ใดน้อนี่พี่น้องของผู้ใดน้อทางนี้ นี่ก็งามพี่น้องแม่ลูกก็งามงาม ของในห้อยบ่ครับนี่ แม่นบ่ โอ้ห้อยอูคือกันโอ้นี่ก็ของห้อยอูเด้พี่น้องโคมนี่ของห้อยอูคือกันแม่ลูกลูกงามงามคือกันของห้อยอูเพิ่นได้มาคือกันพี่น้อง แต่ว่าแม่เพิ่นสูงประมาณ133ยาวเด้พี่น้องแม่เพิ่นงามงามถ่ายลูกเพิ่นพี่น้องบื้ย ห้อยอูเปิดเท่าไหร่โคมนี่ พ่อเบี้ยวเอ้านี่ของห้อยเบี้ยวตัวนี้พี่น้องของห้อยเบี้ยวได้ควายงามมา
เปิดไว้
เปิดเท่าไหร่
เปิดไว้57,000สิ
57แม่ลูกลูกงามงามแม่ก็งามพี่น้องเบิ่งต้นโตแม่ท้องแล้ว อู้พี่น้องแม่ก็ท้องแล้วประกันพร้อมเรียบร้อยซื้อ2ได้3 57เพิ่นเปิดไว้ของห้อยเบี้ยว101เพิ่นนะพูดนะพูดพี่น้อง สูง135ได้ปะ
ประมาณนั้นครับ
เนาะประมาณ135เนาะประมาณนี่เพิ่นพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้อง57เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกแม่แล้วก็แม่ท้องแล้วพี่น้อง ของห้อยเบี้ยวทายต้นไม้นำ <laughs> เอามาเบิ่งทางพี่ ต่อรองส่งฟรี โปรโมชั่นพิเศษคือเก่า สำหรับบ้านสมหวังชาแนลห้อยเบี้ยวพ่อเบี้ยวเพิ่นให้พิเศษเพิ่นว่า57เนาะพ่อเบี้ยวเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรพ่อเบี้ยว
065 ครับ
065 234
234 3978 ครับ
3978เนาะพ่อเบี้ยว101เพิ่นได้มาแม่ลูกลูกงามพี่น้องมางามแต่ลูกเพิ่นเนาะงามอีหลีพี่น้องแม่เพิ่นส่งลูกดี57เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ถ้าว่าบ้านสมหวังชาแนลลดให้พิเศษให้เด้อพ่อเบี้ยวเด้อโอ้ขอบคุณหลายๆมานครับผมครับมันหมานพ่อเบี้ยว มาเบิ่งควายหางขาดพี่น้องควายหางกุด ของผู้ใดน้อนี่ควายหางกุด <laughs> ห้อยเวียดนามก็สนใจแต่ว่าเพิ่นซื้อไว้แล้วนี่ห้อยเวียดนามเพิ่นซื้อไว้แล้วควายหางกุดโอ้แม่นี่คือมางามของผู้ใดน้อนี่แม่บักงามงามแม่สาวงามงามพี่น้อง งามครับ งาม ของผู้ใดนี่ โอ้พูดเอ้า ห้อยพ่นเท่าใดนี่55ของห้อยพ่นปาด ควายแม่สาวงามงามพี่น้องของห้อยพ่น เบื้องหน้าตาตนโตหน้าหมอท้องวงเขาสุดยอดเลยพี่น้อง143ความสูงเพิ่นพี่น้องของห้อยพ่น อุ้ย55เพิ่นเปิดไว้143ความสูงไปได้มาใส่คืองามแท้ อุ้ยงามอีหลีเด้พี่น้อง บ่ เอ้าตัวนั้นก็แม่น ป้าเดี๋ยวผมเข้าไปก็ได้ห้อยพ่น55เนาะตัวนี้เนาะ โอ้ยตัวนี้แหงสวยบาดนี้ปาดควายกว่าตัวนี้แหงสวยเนาะ หน้าตาสวยสวยพี่น้องนี่ควายงามพี่น้องเบิ่งอ่องข้อ งามพี่น้องบักพร้าวเบิ่ง สูง130กว่าบ่ เกือบ140 138งามอีหลีเบิ่งหน้าตาเพิ่นเบิ่งสีพี่น้องปาดแม่สาวพร้อมผสมบุ้ยถ่ายเพิ่นตันงามครับพี่น้องบุ้ย สุดยอดสุดยอดควายหอยพ่นใดมากมื้อนี้มีแต่งามเสียพ่นใดมาจึงไหนขึ้นมางามเนี่ยมื้อนี้ <laughs> เท่าใดเสียพ่นเท่านี้52พี่น้องป้าโธ่ควายขอกเพิ่นว่า52เพิ่นเปิดไว้งามของเพิ่นอีหลีเด้พี่น้องควายตัวนี้งาม55ตัวนี้ใหญ่ยาวงาม อุ้ยได้มาชุดนี้ งามอีหลีของเพิ่นพี่น้อง ห้อยพ่นไปได้มาส่งผมกับส่งใหม่เอ้าห้อยพ่นขออนุญาตเบอร์โทร
094ครับ
094 175
175 0401ครับ
0401ห้อยพ่นจากอาสามารถเพิ่นใดงามอีหลีของเพิ่นนี่พี่น้องพูดอ่ะ อันย่างมาอยู่น้ำควายแหน่งามๆควายงามนั่นใดควายงามมาห้อยพ่นงามอีหลีเนาะห้อยพ่นเนาะ งามของเพิ่นอีหลีเด้ สุดยอดสุดยอดอ่ะ
สีดีสุดยอด
เนาะงามเบิดปานว่าบ่ได้ลงขี้ดินมันงามหลายสีสันเลี้ยงคักห้อยพ่นนี่
เอาออกคอกรับทุกมือดิ
เลี้ยงงาม โอ้ลามสุมือตะวันมันงามเนาะอ่ะ52 55เนาะห้อยพ่นเนาะผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองคันต่อรองใส่กัน2ตัวนี่แห้งรถได้หลายเติบเพิ่นว่าคันบ้านสมหวังชาแนล
สองตัวขายแสนเดียว
คันแฟนครับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลลดอีกเด้อ
สองตัวเอาแสนเดียวครับ
โอ้สองตัวแสนเดียวโอ้ยใจแท้ห้อยพ่น
รถให้7,000 เลย
คือใจแท้ห้อยพ่นครับขอบคุณหลายๆเด้อห้อยพ่นเด้อมันมานครับผม อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย อยู่ละเอียดคือห้องแห้งเนี่ย <laughs> บ่ได้ไปถ่ายซ้ำห้องหลาย <laughs> ห้องบักแห้งนึงอ่ะย่างต่อหยอกห้อยพ่นพี่น้อง ห้อยพ่น <laughs> มาแล้วบ่ครับมื้อนี้มาแล้วบ่
พ่อได้เล่มอยู่ครับ
โอ้พอได้เล่มเนาะ ย่างมาโซนนอกพี่น้องทางพี่ห้อยเวียดเพิ่นซื้อไปเบิดแล้วเพิ่นผูกไว้พี่น้องเพิ่นผูกไว้มีแต่สีเบิดแล้วพี่น้องทางพี่ ได้ขายเบิดแล้วพี่น้องขายดีแต่ว่าราคาก็บ่ ทันขยับแต่ว่าได้ขายดีๆขายเบิดเด้พี่น้องนี่ขายไปเบิดล่ะขายไปเวียดเบิดแล้วพี่น้องนี่ตัวหนังสือเวียดเพิ่นพี่น้องขายเบิด นี่คือบรรยากาศการซื้อการขายควายที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะ มาแล้วบ่ครับมาแล้วบ่ บ่บ่โอ้บ่ โอ้บ่ นี่อุ้ยพี่น้องอ่ะพาชมบรรยากาศ ไปปลายสนามเลยพี่น้อง ใส่ บ่ทันได้ขายบ่ตัวนี้ มันหลอดตาเวียดนามได้จังได๋ <laughs> อุ้ยสมาตันแท้ ตันขนาดพี่น้องอุ้ยตัวประคอข้อไปเข็งโตจริงเลยพี่น้องวงเขาหน้าตาตนโตเพิ่นเปิดเท่าใด เปิดเท่าใด
ห้อง50,000บ่ได้ห้องหลาย
50,000 โอ้ยเนื้อหนังมังสาพี่น้อง มันอันนี้ปานใดมันอันนี้อุ้ยพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องถ่ายบักนาวตัด 50,000ซื่อๆปาดเบิ่งก้นเพิ่นพี่น้อง อุ้ยมันหลอดสายหูสายตาห้อยเวียดได้จังได๋50,000ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ตาเกาฉีดสีปืดๆแล้วเด้นี่ <laughs> อันนี้แม่นอยู่บ่
บ่แม่นของเขาเจ้า
บ่แม่นเนาะเอ้า มีคมเดียวต้นนั้นแม่นบ่ตอนถัดไปนั่นบ่เนาะขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับ
พู้นเพิ่นยังมีเบอร์โทรซื้อนำกัน
นี่เอามาขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยครับ
095ครับ
095 696 0045พี่น้องเพิ่นมาจากไสลูก ฮะ
ปทุมราชอำนาจเจริญ
โอ้ปทุมราชวงศาอำนาจเจริญ50เด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นไว้ เอาไปคุ้มฝูงส้นบ่มีย่านแนวนี้ <laughs> ข้อมันตันเอาไปส้นก็ได้เพิ่นว่า <laughs> สุดยอดสุดยอด ส้นก็ได้ส้นก็ได้เพิ่นว่าเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผมอันนี้บ่แม่นเนาะ อ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง กำลังจะถึงช่วงสุดท้ายพี่น้อง กำลังถึงช่วงสุดท้ายเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักพี่น้องตลาดราคาอ้าวมาแล้วบ่ห้อยก้อย
มาแล้วเหรอ
มาแล้วเนาะ มาเบิ่งพี่น้องเบิ่งทางพี่ ไปอีหลาไปมันย่านรถ เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายคึกคัก สีเกือบเบิดสุโตพี่น้องนายฮ้อยเวียดนามเพิ่นซื้อเกือบเบิดสุโตตลาดว่างแล้วพี่น้องเริ่มว่างไปแน่แล้วพี่น้องมื้อหันเต็มเลยพี่น้องเนาะบาทสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการซื้อการขายก็ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องสำหรับคลิป2บาทสว่างชาแนลพบกับพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดี